แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยืนยันการเซ็นสัญญากับแอนโทนี่ ปีกทีมชาติบราซิลอย่างเป็นทางการแล้ว เว็บไซต์สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประกาศการเซ็นสัญญากับแอนโทนี่เป็นการย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเสร็จสิ้นสมบูรณ์ และการเซ็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปีเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยมีเงื่อนไขขยายเพิ่มอีก สิบสอง เดือน ที่อาจทำให้สัญญายาวไปสิ้นสุดถึงปี สองพันยี่สิบแปด แอนโทนี่กล่าวว่านี่เป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อในอาชีพนักฟุตบอลของผม ในการเข้าร่วมหนึ่งในสโมสรที่โดดเด่นที่สุดในโลก ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมโดยเฉพาะครอบครัว โค้ชทุกคนและเพื่อนร่วมทีม เพราะผมไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้หากไม่มีพวกเขา การเล่นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากที่อาแจ็กซ์นั้นสมบูรณ์แบบมากๆ สำหรับผมและสำหรับพัฒนาการของผม สไตล์การเล่นฟุตบอลของเขา และการฝึกสอนของเขาได้ดึงเอาความสามารถที่ดีที่สุดในตัวผมออกมา และผมตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาบอกว่า แผนการนำทีมของเขาและความทะเยอทะยานที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ช่วงเวลาของผมที่อาแจ็กซ์นั้นยอดเยี่ยมมากๆ ผมรู้สึกซาบซึ้งใจเสมอสำหรับความไว้วางใจที่เขามอบให้กับผม แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ และผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ และทำหน้าที่ในการพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสู่ความสำเร็จ ทั้งนี้ สกายสปอร์ตรายงานว่าค่าตัวของแอนโทนี่ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจ่ายให้อาแจ็กซ์สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือราว แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ แบ่งเป็นก้อนหลัก เก้าสิบห้า ล้านยูโร และราว แปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์ บวกส่วนเสริมตามเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านยูโร หรือราว สี่จุดสอง ล้านปอนด์